นี้ เราก็ดิ้นรนไปค่ะเราก็เลยไปถามที่สอนอเขาว่าเราจะทำยังไง แล้วทางสอนอเขาเมตตามาค่ะเขาก็เลยให้ใบอนุญาตมาใบอนุญาตให้เรามาให้เราเพื่อที่ให้เราเข้ามาค้าขายได้แล้วแต่ว่าทางสอนอคลองหลวงเขาก็ไม่รับประกันนะคะเขาบอกว่าทางผมมาทำให้ได้แต่ผมก็ไม่รู้อีกว่าทางตำรวจกับทหารที่อยู่ตรงนั้นเขาจะให้เข้าหรือเปล่าแต่พอเรามาแล้วเราก็โอเคเพราะว่าเราก็ถือว่าทาง น้องๆลูกๆหลานๆก็เปิดให้เราเข้ามา แต่พอเราเปิดเข้ามาแล้วปรากฏว่าของเรามันก็เน่าอย่างเงี้ยแล้วค่ะมันสายเกินไปแล้วค่ะ
เมื่อวานได้ขายไหมครับ
เมื่อวานไม่ได้ขายค่ะออกก็ออกไม่ได้ค่ะเมื่อคืนนี่น้ำยังไม่ได้อาบเลยดูสภาพสิ ยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันยังไม่ได้อาบน้ำเลยเพราะกลับเข้าบ้านไม่ได้ รถก็จอดอยู่ข้างนอกเนี่ยค่ะไปไหนก็ไปไม่ได้วนไปเข้าคลองสามก็เข้าไม่ได้บอกว่าเข้าบ้านไม่ได้ถนนปิดอ้าวเราก็วนกลับมาเราก็มาจอดอยู่ตรงเนี้ย เราไปไหนไม่ได้ค่ะขับรถวนไปวนมาถนนใหญ่คลองสามเนี่ยไปทางไหนก็เจอแต่ตำรวจเจอแต่ทหารเราเข้าก็เข้าไม่ได้
เขาบอกไหมว่าติดเต็นท์ของพระเนี่ย
เขาไม่ได้บอกค่ะว่าติดเต็นท์ของพระคือเขาไม่ให้เข้าตั้งแต่ถนนคลองแอลนู่นแล้วค่ะก่อนหน้านี้แล้วค่ะคือเต็นท์พระเนี่ยเขาเพิ่งจะดันออกมาตั้งแต่เมื่อคืนวันก่อนแต่ว่าถ้าเต็นท์พระเนี่ยไม่มีปัญหาค่ะเพราะพระท่านก็จะเปิดให้เราเข้าเพราะท่านก็รู้อยู่ว่าเราค้าขายอยู่ตรงนี้วัดพระธรรมกายเนี่ยคือ
ติดแต่ตรงพี่ๆน้องๆข้างหน้านั่นแหละไม่ให้เราเข้าค่ะ
เราไม่ได้ติดตรงนี้เราติดตรงนู้นเลยค่ะเราติดมาทุกขั้นตอนเลยค่ะไม่เฉพาะตรงคลองแอลนี่นะคะเราอยู่คลองสามค่ะชาวบ้านอยู่คลองสามก็เข้าบ้านนอนไม่ได้
ถ้าข้างหน้าให้เข้ามันก็ผ่อนปลนเราเยอะเลย
บ้านก็เข้านอนไม่ได้เราก็ต้องอ้อมไปคลองสี่ปั่นจักรยานค่ะ ปั่นจักรยานมาขอโทษขออนุญาตพูดคำนี้ป้าเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวเย็นๆมาคุณคิดไหมนึกถึงไหมความปลอดภัย ปั่นจักรยานไปอยู่ดีๆมีไอ้หื่นกามที่ไหนมันมาฉุดป้าเข้าข้างทางใครจะช่วย ถูกไหมอยู่กับลูกสาวลูกก็เป็นผู้หญิงตัวเองก็เป็นผู้หญิงและตัวแค่เนี้ยดึงนิดเดียวป้าก็เป็นลมแล้วใจเย็นๆนะลูกนะเข้าคิวเลยต้องยอม ถูกไหม เราไม่รู้จะทำยังไงแล้วคิดดูเหอะ
คนอื่นนะครับ
เป็นพี่น้องประชาชน
ไปเลย
ขอเหอะขอร้อง ขอร้องนะคะขอร้องท่านผู้ใหญ่ท่านผู้มีอำนาจในการสั่งการทุกท่าน
ไม่ มีน้ำแข็งจะแช่ของแล้วครับเนี่ย เน่าหมดแล้วครับ ของเน่าหมดเพราะน้ำแข็งไม่มีด้วย
ให้เข้าวันละรอบ ให้เข้าวันละรอบก็ยังดี
ยอมทุกอย่างอะเนาะ
พอให้เราได้ขายบ้าง
เราขอร้องเถอะค่ะเราขอร้องฝากไปถึงท่านผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะที่มีอำนาจในการสั่งการท่านที่มีอำนาจในการอนุญาตให้แก่พวกเราเราขอความเมตตาค่ะขอร้องเถอะค่ะเราก็ไปแค่ประชาชนคนหนึ่งทำมาหากินเลี้ยงลูกส่งเสียเพื่อที่จะให้มาเป็นตำรวจทหารมาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านนี่แหละค่ะแล้วก็เอามากดดั มาให้เราไม่ได้ขายของการนี่แหละค่ะ
มาช่องสามมั่งมาช่องสามมั่ง ไปน้ำ
คือให้เราทำอะไรเราทำหมดตามขั้นตอน ถ้าจะให้เราทำให้เราปฏิบัติยังไงคุณวางระเบียบมาว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้างใช้บัตรประชาชนคุณจะเข้าออกอะไรยังไงคุณบอกมาเลยค่ะ
ขอดูของหน่อยได้ไหมครับ
จะเป็นลมแล้ว
จะเป็นลมนะคะ
อันนี้คือ
หมูครับผม
ไม่มีน้ำแข็งจะแช่
ไม่มีน้ำแข็ง
ใช่ไม่มีน้ำแข็งจะแช่ครับเนี่ยของเน่าชื่นใจไหมครับ
ทางนี้ออกหน้าออกหน้า
ไม่มีน้ำแข็ง
คุณผู้ชมครับนี่ก็คือบรรยากาศของพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่บริเวณเมืองแก้วมณี ใกล้กับวัดพระธรรมกายซึ่งได้รับความเดือดร้อนนะครับจากการที่เจ้าหน้าที่ได้นำกำลังมาปิดเอาไว้นะฮะ ก็วันนี้ออกมารวมตัวเรียกร้องขอนะครับที่จะขอเข้ามา ประกอบกิจการตามปกตินะครับผม ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็ได้รับความเสียหายมากมายครับ
เข้าได้ออกได้แล้วก็ขอยานพาหนะเข้าไปด้วยคือหนึ่งอย่างป้าขายผลไม้เนี่ยมันหนักค่ะจะให้เราหิ้วเข่งแล้วเดินแบกไปสักกี่รอบเราถึงจะได้ค้าขายใช่ไหมอย่าทำความลำบากให้เรากันเลยเราขอเอารถเข้ากับออกแล้วก็ขอเวลาค่ะอาสักตี 4ถึงตี 5แล้วก็ออกไปเสร็จแล้วจบแล้วก็ตอนบ่ายตอนเย็นคุณขายกันถึงกี่โมงถ้าเลยเวลานั้นมาขอเช้ากับเย็นเข้าออกแค่นั้นเราไม่ได้ขออะไรมากเลยเพราะว่าเราก็ต้องทำมาหากินถ้าเราทำมาหากินไม่ได้หนูคิดดูสิถ้าแม่หนูไม่มีตังค์แม่หนูจะลงทะเบียนแล้วจ่ายค่าเทอมเข้ามหาลัย เราไม่มีตังค์แม่ไม่มีตังค์ลูกแม่ขายของไม่ได้ของที่ไปซื้อมาก็หลักหมื่นแล้วไม่มีแม่ก็ไม่รู้จะเอาที่ไหนลูกไปกู้ยืมเงินเขาเหรอดอกเบี้ย20%ถ้าวันไหนไม่ได้ขายของรายวันนะดีไม่ดีมันก็มาเตียวอีกเหมือนในข่าวอะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำมาหากินชีวิตเราต้องดิ้นรน
ที่เห็นนี่คือเน่าแล้วเหรอคะ
เน่าแล้วค่ะมันเน่าหรือเปล่าละจ๊ะผลแบบเนี้ย
อันนี้คือซื้อมาตั้งแต่วันไหน
ซื้อมาตั้งแต่วันก่อนแล้วที่เขาปิดถนนก็ปิดถนน2 วันแล้วไง
แล้วเมื่อเช้าเข้าไม่ได้
รถเพิ่งมาเข้าได้ก่อนก็เกือบ10 โมงแล้ว
ต้องไปสถานี
เราต้องไปสถานีตำรวจเราต้องไปที่สอนอที่คลองหลวง
ไม่ให้เข้าแล้ว
ของเราก็ต้องไปซื้อมาไว้เพื่อที่จะมาเข้าตอนเช้า
อยากฝากอะไรถึงเจ้าหน้าที่คะ
ก็อยากฝากขอความเมตตานะคะ
ให้เปิดทางให้แม่ค้าเนี่ยเอาของเข้ามา เอาของเข้ามาตอนนี้เขาให้แม่ค้าเนี่ยเดินมาอย่างเดียว
เดินมานะคะคือเราอยากขอความเมตตาว่าเปิดทางให้เรารถวิ่ง คุณไม่แน่ใจใช่ไหมคะ คุณกลัวเราขนของเข้าวัดธรรมกายใช่ไหมคะ คุณก็ให้เจ้าหน้าที่น้องๆเทพทหารตำรวจที่อยู่ตรงเนี้ย มาเลยค่ะไปอยู่ในศูนย์อาหาร แล้วก็มาดูแล้วก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ให้เราออกไป เพื่อความบริสุทธิ์ใจคุณจะทำยังไงเราก็ได้ เพียงแต่ว่าเราขอค่ะรถขอให้เราเอารถยนต์เข้าอย่างป้าก็กัดฟันนะ ส่งทั้งรถส่งทั้งลูก ขายทั้งของทุนก็หมดแล้วอ่ะนี่ยังไม่รู้จะไปเอาที่ไหนเลย ค่าเช่าแผงก็มาแล้ว
ตอนนี้คือเราสามารถเข้าออกได้แต่ไม่สามารถเอาอาหารเข้า
เขาให้วันนี้เพิ่งเป็นวันนี้วันแรกที่เขาให้เราสามารถเข้าออกได้ คือแต่ว่า ให้เราเดิน ถ้าคุณจะขายของคุณมีของอะไรคุณก็แบกเข้ามา คือให้เราแบกเข้ามาคุณคิดดูสิ
เขาไม่ให้แบกแล้วค่ะ
พรุ่งนี้ไม่ให้ขายแล้ว
ไม่ให้แบกแล้วเนี่ยตอนนี้เราจะมา
ตอนเมื่อเช้านี้สามารถที่จะเข้าได้
เข้าได้เมื่อเช้าให้เข้าได้
ไม่ให้เข้าเลย เราถึงได้มาขอ ถ้าสมมุติว่าเขาให้เราเข้าเหมือนเมื่อเช้า เราก็ไม่มาขอร้อง เพราะแม่ค้าเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับวัด
แม่ค้าแค่มาขอทางเข้าออกอะค่ะไปขายของแค่นั้นอย่างเดียว ไม่ได้ขออะไรมากเลยขอทางเข้ามาขายของ
เนี่ย
จะระบุเวลาให้เราก็ได้
แม่ค้าเนี่ยใบอย่างนี้ทุกใบเลย ทุกร้านเลยเขาทำใบให้มาเนี่ยทุกร้านเลยทางคลองหลวง
ถ้าเกิดว่าทางเจ้าหน้าที่กลัวว่าใบนี้ก๊อปปี้หรือเปล่า
โอ้ก็
มีลายเซ็นของ
มีลายเซ็น
ร้อยเวรนะคะ มีลายเซ็นของ
ไม่ใช่เอกสารทุกอย่างเราไม่ใช่เอกสารปลอมนะคะ เราไปถามมาที่สอนอคุณอยากรู้ว่าเราทำจริงหรือทำไม่จริงไปถามได้เลยค่ะที่สอนอคลองหลวงค่ะ
โอเค ค่ะป้าจะเป็นลมแล้วจ้ะ
ใช่ ตอนนี้ป้าก็จะเป็นลมแล้ว ป้าน่าจะเป็นลมแล้วค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เช้ามาหลายวันมาเนี่ย ตั้งแต่คุณปิดถนนคลองสามมาเนี่ยเราก็วนไปวนมาวนมาวนไป
เนื้อ
ขาย
ขาย60 กว่าเจ้า
อันนี้คืออาหารตามสั่ง
ขาย
ใช่ครับอาหารตามสั่ง
เนี่ยค่ะ อาหารตามสั่งหมูสด
อันนี้คือมันเน่า อันนี้มันเน่าเพราะว่าอะไร
น้ำแข็งไม่ให้เข้า
อ๋อ คือเราเอาน้ำแข็งเข้าไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อ
น้ำแข็งเข้าไม่ได้หมูก็เน่า น้ำแข็งก็ละลายร้านที่เขาขายน้ำแข็งขายน้ำแข็งเขาก็ละลายหมดอะเป็นถัง
ขายไม่ได้
ก็ขายไม่ได้ก็ขาดทุนเหมือนกัน ทุกคนก็เป็นเหมือนกันหมดแล้วค่ะ แต่ทีนี้ที่เราเอามาได้เพราะมันเป็นผลไม้มันหิ้วมาได้ ก็เลยหิ้วมาให้ดู
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งผักยังไม่ได้เอามาเลยครับ
แค่ส่วนหนึ่ง
ไม่จะให้เราเทกลางถนนแล้วถ่ายดูไหม
เราก็ไม่อยากทำอย่างนั้น เพราะว่าเราอยู่ข้างวัดอย่างน้อยเราก็ซึมซับความดีของวัดมาบ้าง เราก็ยังมีความดีอยู่เรื่องความสะอาด เราต้องเก็บกวาดให้เรียบร้อย เพราะว่าเจ้าของศูนย์อาหารก็บอกว่าให้เรารักษาเรื่องความสะอาดด้วย เพราะฉะนั้นของเราที่มันเน่าเน่าไปเราก็กำจัด เราก็ทำให้มัน เรียบร้อยถ้าไม่งั้นมันก็จะมีแมลงวันเยอะ
ถ้าเขาไม่ให้เอาถ้าเกิดว่าเขาไม่อนุญาตหลังจากนี้คือเราจะทำยังไง
เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ลูกป้าก็คงต้องไปหาเงินกู้อะค่ะ กู้รายวันนะเพื่อที่จะไปให้ลูกลงทะเบียน ตอนนี้ลูกสาวลงทะเบียน แล้วค่ะติดเอ็นติดโควต้ามหาลัยทางมหาลัยก็ส่งเรียกให้ไปลงทะเบียนไปจ่ายค่าลงทะเบียน เงินน่ะถามบอกตรงป้าจ่ายค่าลงทะเบียนไปแล้ว แต่ป้าน่ะไปกู้เงินเขามา ถ้าเราขายไม่ได้เราจะเอาเงินที่ไหนไปส่งดอกเบี้ยเงินกู้เขาเพราะลูกก็ลงทะเบียนแล้วลูกเข้ามหาลัย ตอนนี้ลูกสาวอยู่ม.6 ปีหน้าเรียนปี 1เข้ามหาลัยติดโควต้าลงทะเบียนแล้ว กู้เขา
แล้วนี่ทำไง
หวังว่าลูกเราจะได้ไม่มาลำบากแบบนี้
ขอแค่เรา เข้าออกได้อะครับ เฉพาะแม่ค้านะฮะ ขอแค่นั้นแหละครับ
เนี่ยตอนนี้นะของยังอยู่ท้ายรถอยู่เลยที่
จะให้เราทำบัตรก็ได้เป็นบัตรพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
มันเข้าไม่ได้ไงเขาไม่ให้เข้าอ่ะ ให้แต่ตัวแม่ค้า
ไม่ประจำตัวเลยอย่างเงี้ยครับ นี่คุณเป็นแม่ค้าพ่อค้าอย่างเงี้ย เราขอให้เราได้เอาสินค้าเข้ามาขายได้เถอะ
นอนก็ไม่ได้นอนค่ะบ้านก็ไม่ได้กลับน้ำก็ไม่ได้อาบข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยเพราะเมื่อคืนศูนย์อาหารก็ไม่ขายเราก็จะไปกินข้าวที่ไหนเราไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ ของก็เน่าแล้วโจค่ะผลไม้ก็เน่าแกให้ค่าเน่าอีกอ่ะ เน่าทั้งคนทั้งของเลยเนี่ย
อันนี้คือกลุ่มที่สุดเป็นศูนย์อาหารด้านในใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะศูนย์อาหาร
ชื่ออะไรคะมีชื่อไหม
ศูนย์อาหารเมืองแก้ว
เมืองแก้ว
ศูนย์อาหารเมือง
ค่ะ
มณี
แก้ว
มันไม่ได้เกี่ยวกับวัดศูนย์อาหารเนี่ยไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าเราขายเนี่ยไม่
อืม
คือมันเป็นส่วนที่เราอยู่
ได้ขายคนวัด เราขายพวกคนดูเนี่ยที่เขาอยู่แล้วก็
เรา ไปเป็นส่วนที่เราอยู่
หมู่บ้านเนี่ยเป็นหลายร้อยหลังนะอยู่ข้างในน่ะ
มาอยู่ติดกับวัดพระธรรมกายก็มีชาวบ้านแล้วก็มี
เราขายพวก นี้ แล้วก็พวกนั้นอ่ะพวกปั๊มพวกอะไรเขาจะมากินกันทุกวัน
ชาวบ้านที่อยู่ข้างในด้วยมีหมู่บ้านไง
อยู่เขตในรั้ววัดหรือเปล่าฮะ
ไม่เกี่ยว
อืม
มันคนละเนี่ยบ้านเช่าเห็นไหมเนี่ยบ้านเช่าต่างงานนะตึกแถวเนี่ย
ครับ
ค่ะไม่ได้เกี่ยวกับวัดเลยเพราะวัดเนี่ยเขาไม่เกี่ยวเลยเขามีอาหารมาแจกของเขาน้ำมาแจกฟรีเขาจะมาซื้อให้เสียตังค์ทำไมแต่เราเนี่ยเราเดือดร้อนว่าเราขายของให้ลูกค้าข้างนอก
เอาไหมอ่ะกินได้ไหมอ่ะเนี่ย ขายให้แล้วใครจะซื้อนะถามสิ ขายผลไม้เน่าๆอย่างเงี้ยแล้วใครจะซื้อ
ตอนนี้ว่าเรายังมาขอเจรจากับเจ้านายเนี่ยว่าให้เราเนี่ยเอาของเข้ามาได้
ซื้อไหมคะ น้องๆตชดทั้งหลายซื้อไหมคะผลไม้เน่าๆมีค่ะ เอาราคาทุนเลย
แล้วทำไงเราจะได้เจอเจ้านายเขาแล้วเนี่ย
มีเยอะค่ะผลไม้เน่าๆเรามีเยอะเดี๋ยวเราออกมาขายให้
พอเราเจอกับลูกน้องเขาก็คุยกันไม่รู้เรื่อง
ลูกๆหลานๆตชดเอาไหมคะเดี๋ยวเราจะมาขายให้ เห็นไหมมันเน่าแล้วใครจะรับผิดชอบคนรับผิดชอบไม่มีใครรับผิดชอบเพราะนั้นเราก็ต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง หาเงินมาผ่อนส่งดอกเบี้ยเงินกู้ไป
หนุ่มแล้วเจ้านายหนุ่มมากี่โมงนะครับ
ไม่ก็ไม่มีของขายแล้วไม่ขาย